วันนี้ พาซอแอนมาดู สวนฝรั่งนะจ๊ะ
คนเดิมที่ตักปลาเน่าเลยค่ะ
<laughs> อ่า เชิญชมสวนฝรั่งค่ะซอ
นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นสวนฝรั่งนะคะ เป็นสวนฝรั่ง
เอ่อออกลูกออกผลดกมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มีตลาดหรือยังคะ
ตลาดส่งออกประเทศจีนค่ะ
ส่งประเทศจีนเลยเหรอ
ใช่ค่ะวันนี้เขา
อือหือ
จองมาแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้เขาต้อง
มีเจ้าของหมดเลยนะคะ
อันนี้ต้องห่อแบบไหนคะซอ
เออเขาใช้ถุงจากอินโดนีเซียนะคะเนี่ยถุงกระดาษนี่นะคะ
โอ้โห อ๋อสั่งจากนอก
ใช่ค่ะ
อือ
นี่ค่ะอันนี้เป็นสีทอง
<laughs> โอ้สีทอง
ใช่ใช่ค่ะ
อือหือ
โอ้สวย
เป็นไงบ้างคะสวนที่นี่
สวยใช่ไหมคะ
เอ่อไม่ทราบว่าเขาปักไม้ทำอะไรคะ
อันนี้เขาเอาไว้ ดามต้นนะคะก็ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบ ต้นค่ะ โอ้ยลูก นี่นะคะ
ลูกดกมากเลย
จ้า
นะครับวันนี้พาซอแอนเขาเอ่อมาบรรยายสวนนะครับอันนี้
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
อันนี้นะคะ
อ๋อไปทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
อันนี้เราไส้เอาไป
<laughs> เลยค่ะเลยสวนค่ะ
เลยเสือ สวยมากเลยค่ะ สองพันสิบต้นนะคะ
เอ่ออันนี้จะเก็บได้ประมาณเดือนไหนคะ
เออน่าจะเป็น เดือน สิงหาปีหกเก้าค่ะ
ไม่เดี๋ยวอันนี้ซ้อมั่วหรือเปล่าคะ
ไม่ว่าเลยค่ะเพราะว่าเราจะเก็บตามฤดูนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะปิดเถอะพอแล้ว
อ่าพาซอแอนเขามาชมสวนเนาะนะครับสวนฝรั่งนะครับอันนี้เป็นซอแอนนะครับซอแอนที่อ่าคลิป ที่เก็บปลาเน่านะครับ ตอนนั้นยังจำกันได้นะครับเนาะ
ชุดเดิมเลยนะคะ
ชุดเดิมค่ะนะครับกางเกงเสื้อไม่เคยเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ ชุดเดิม
<laughs> ชุดเดิม
ค่ะจบการรีวิวได้แล้วนะคะ
ใช่ ซอซอช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าวิธีการห่อเขาห่อแบบไหนอ่ะ
โอ้แบบนั้นแหละ
นะครับพาซอมารีวิวค่ะ พอตานั่งกดแล้วค่ะ <laughs> ก้มหน้ากดแล้วค่ะ ซอบอกไม่ไหวละไปแล้วนะครับ
ร้อนนะคะ
ร้อนนะคะ ครับ ก็พาซอมารีวิว เอ่อสวน ฝรั่งนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น สวนฝรั่งนะครับอันนี้สวนฝรั่งเนาะนะครับ ก็ ออกลูกออกลูกแล้วเนาะนะครับแล้วก็เขาก็ ห่อนะครับเขาห่อแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่า นี่ครับ อันนี้เป็นสวนฝรั่งนะครับสวนฝรั่งที่ออกลูกนะครับผลิตผลนะครับของ สวนเขาที่นี่เนาะนะครับเราก็จะมี ผู้ดูแลสวนด้วยเนาะนะครับผู้ดูแลสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมเนาะนะครับเป็น สวนฝรั่งนะครับอันนี้เป็นสวนฝรั่งหมดเลยเนาะนะครับแล้วก็จะมีกล้วยแทรกด้วยนะครับกล้วยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับที่ทางสวนที่นี่นะครับเขา ผสมผสานเนาะนะครับทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวนะครับแล้วก็มี สวนฝรั่งนะครับ นี่คือฝรั่งเนาะที่เขาห่อแล้วนะครับ อันนี้เขาห่อนะครับ ห่อห่อลูกฝรั่งนะครับ ออกลูกเยอะ นะครับออกลูกเยอะนะครับแล้วก็ ส่วนที่เขาห่อนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ จะเห็นลูกที่กำลังออกก็มี นะครับ นี่คือลูกที่กำลังออกนะครับ เต็มเลย นะครับเดี๋ยวเรา ดูนะครับ เราดูกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับ อันนี้คือสวนฝรั่งนี่คือบรรยากาศสวนฝรั่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ นะครับ กับคลิปน่ารักน่ารักนะครับของอ่าน้องแอนเนาะนะครับที่อ่าตอนนั้นมีคลิป หนึ่งสองคลิปสามคลิปนี่แหละเนาะนะครับที่เก็บปลาเน่านะครับ แล้วก็ให้การต้อนรับจาก เอฟ ซี หลายๆคนเลยเนาะนะที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ